ทุกท่านครับ ดังนั้นก่อนที่จะพูดถึงเรื่องข้างหน้าต่อไป ผมอยากจะพาทุกท่านย้อนไปจุดเริ่มต้นของพรรคอนาคตใหม่ ว่าเหตุผลในการตั้งพรรคนี้ของพวกเราคืออะไรทำไมเราถึงต้องตั้ง พรรคอนาคตใหม่ขึ้นมา ทุกท่านครับ ห้าปีที่เราอยู่กับรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากประชาชน ผมขอดูมือหน่อย ใครในห้าปีนี้ รายรับ รายได้เพิ่มขึ้นบ้างยกมือให้ผมดูหน่อยครับมีไหมครับ ใครที่ห้าปีที่ผ่านมารายได้ลดลงหนี้สินเพิ่มขึ้นบ้างยกมือให้ผมดูหน่อยครับ ทุกท่านครับ สี่ปีห้าปีที่ผ่านมานะครับ สี่ห้าปีที่ผ่านมาผมเรียนทุกท่านอย่างนี้ เศรษฐกิจของประเทศไทยไม่ได้เติบโตแย่นะครับเราเติบโตปีละ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าทุกปี สามสี่ ปีที่ผ่านมา ดังนั้นถ้าย้อนหลังกลับไปสี่ปีที่แล้วถ้าท่านมีรายได้ต่อเดือนหนึ่งร้อย วันนี้ท่านต้องมีรายได้ต่อเดือนหนึ่งร้อยสิบสองบาท แต่ในข้อเท็จจริง ที่ผมไปพบกับพี่น้องประชาชนมาผมไปลงตลาดอย่างนี้แหละครับเวลาไปในต่างจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดที่ประเทศไทยที่ผมไปมาผมไปตลาดมาครบทุกจังหวัดแล้ว ผมก็ไปพบปะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในแผงแผงค้าหมูแผงค้าผัก ขายทองนะครับขายเสื้อผ้าอย่างนี้แหละครับ ทุกจังหวัดที่ผมไปพบมา ไม่มีใครที่สี่ปีที่แล้วรายได้ต่อเดือนหนึ่งร้อยแล้ววันนี้ได้หนึ่งร้อยสิบสองบาทเลยทุกคนบอกว่าสี่ปีที่แล้วอยู่หนึ่งร้อยตอนนี้เหลือกันอยู่รายได้ต่อเดือนเหลืออยู่ห้าสิบ ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ต้องตบมือครับนี่คือคนที่โชคดี คนโชคร้ายอยู่นู่น ร้อยหนึ่งสี่ปีที่แล้วต่อเดือนทุกวันนี้เหลืออยู่สามสิบสี่สิบ นี่คือข้อเท็จจริงของประเทศไทย ไม่ต้องแปลกใจครับว่ามีงานวิจัยฉบับหนึ่ง ออกมาจากธนาคารเครดิตสวิสซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทำการวิจัยทั่วประเทศแล้วพบว่า ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนในประเทศไทยห่างที่สุดในโลก สามปีที่แล้วตอนที่ทำวิจัยชิ้นนี้ประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำ อันดับสามของโลก เป็นรองจากรัสเซีย และอินเดีย เมื่อปีที่แล้วทำการวิจัยฉบับนี้ครั้งล่าสุด ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งครับ
นอนกันใครจะลงมา สามทุ่มกว่า
นี่คือปัญหาความเหลื่อมล้ำ นี่เป็นปัญหาพูดที่พวกเราพูดกันเสมอว่าทำไม คนรวยในประเทศนี้ถึงรวยขึ้นเรื่อยๆและ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาก็เป็นคำตอบแล้วเพราะอะไรครับ เพราะพี่น้องครับคนยากคนจนคนเล็กคนน้อยพ่อค้าแม่ขายอยู่ในตลาดเกษตรกรที่ทำสวนทำไร่ทำนา ทุกคนประสบกับปัญหาเดียวกันหมด แต่ในขณะที่บริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีกำไรเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกหนึ่ง ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนิดหน่อย ขณะที่เศรษฐกิจทั้งประเทศโตขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ คนจนทั่วประเทศรายได้ลดลง กลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่มีบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ มีกำไรเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หนำซ้ำมากกว่านั้น กลุ่มคนรวยที่สุด ห้าสิบ ตระกูลในประเทศไทย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ห้าตระกูลในประเทศไทยมีทรัพย์สินรวมกันถึง สามล้านล้านบาท ทุกท่านฟังไม่ผิดครับ ห้าตระกูลในประเทศไทยมีทรัพย์สินรวมกัน สามล้านล้านบาท นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ความเหลื่อมล้ำมหาศาล แล้วก็มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งพี่น้องครับ มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งบอกพวกเราว่าที่พวกคุณจน ที่พวกคุณ จนเป็นเพราะคุณขี้เกียจ จริงไม่จริง พี่น้องขายแผงผักที่อยู่ในตลาดนะครับต้องตื่นตั้งแต่ตีเสียตีสามตีสี่เพื่อมาเตรียมตัวเตรียมวัตถุดิบเตรียมผักแบ่งเป็นกำเป็นกอง เตรียมขายตอนเช้าแต่เช้าตรู่นั่งเฝ้าแผงจนถึงเย็นกว่าจะเก็บแผงได้ ทุ่มสองทุ่ม ได้กลับบ้านพักผ่อนกลับถึงบ้านก็ยังต้อง ทำงานบ้านต่างๆทำงานวันละสิบกว่าชั่วโมง ใครบอกว่าคนพวกนี้ขี้เกียจ กรรมกรผู้ใช้แรงงาน รับแค่แค่แรงขั้นต่ำเดือนละวันละสามร้อยกว่าบาทเดือนละหนึ่งหมื่น อยู่ไม่ได้ ต้องทำโอทีกันทุกคน
เหลืออะไร เจ็ดเอง
ทำงานวันละสิบกว่าชั่วโมง สิบสองชั่วโมงแปดชั่วโมงปกติบวก โอ ที สิบสองชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งทำงานหกวัน เจ็ดสิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์
เฮ้ยพ่อเข้ามาแล้ว
คนที่ทำงานหนักขนาดนี้ด้วยค่าแรงขั้นต่ำ
พ่อพ่อเข้ามาแล้ว พ่อเข้ามาแล้ว
ยังรวยไม่ได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์
ไม่รู้ แม่พ่อเข้ามาแล้ว
ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ ยังไม่สามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีได้ไม่สามารถส่งลูกไปโรงเรียนที่ดีได้มีบ้านสักห้ลังก็มีไม่ได้
ดูได มีแต่แม่ที่ดูไม่ได้คนเดียว
ความจนในประเทศนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแน่ๆ
ของสาวิกาค่ะ
แต่เป็นเพราะ อำนาจที่มันไม่เท่ากัน พวกท่านเคยสงสัยไหมครับ
มีที่นั่งอยู่
ทำไมคนจนทำอะไรก็ผิดทำไมคนจนทำอะไรก็ติดคุก เพราะอำนาจมันไม่เท่ากัน ขณะที่คนรวยคนมีอำนาจในประเทศนี้ไม่เคยต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ขึ้นอะไรไม่รู้ไง
ถ้าท่านไม่เชื่อผม
ได้ใช่ไหมหนู
ก็ดูเสือดำ ถ้าท่านไม่เชื่อผม ก็ดูนาฬิกา ขณะที่ผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วมีคุณยายคนหนึ่งในบุรีรัมย์ ทำข้าวหมากมาขาย ทุกท่านรู้จักข้าวหมากไหมครับ ข้าวหมากนี่เป็นสาโทชนิดหนึ่งเนาะ เป็นเหล้าพื้นบ้านชนิดหนึ่ง หมากออกมาขายคุณยายคนนี้หน้าแผงแกก็ขายข้าวแกง แล้วก็มีโถอยู่อันหนึ่งเป็นข้าวหมากตักใส่ถุงพลาสติกมัดมัดไว้เอามาขายถุงละห้าบาทสิบบาท แกขายข้าวหมากผิดกฎหมายครับ ก็โดนจับ โดนจับไปปรับแกห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาทสำหรับคนอย่างนั้นที่ขายข้าวแกงจานละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท เยอะมาก ขณะที่คุณห้ามเขาขายข้าวหมาก เงินทุกบาทที่ไม่ได้ซื้อข้าวหมากของคุณยายที่บุรีรัมย์คือเงินทุกบาทที่ไปซื้อเหล้าขาวของกลุ่มทุนที่รวยเอารวยเอา คือเงินบาทเดียวกัน นี่คือความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นแล้วคุณก็ไปบอกว่าคุณยายจนจนเพราะอะไร เพราะจนคนจนในประเทศนี้ไม่เคยเข้าถึงสิทธิ์ไม่เคยเข้าถึงเสรีภาพในการประกอบอาชีพ เพราะคนจนในประเทศไทยคนส่วนใหญ่ในประเทศไทย ไม่มีอำนาจเทียบเท่ากับ คนที่รวย คนที่ผูกขาดเศรษฐกิจของพวกเรา แม้แต่ปริมณฑล แม้แต่ปริมณฑลของ ของกรุงเทพเนี่ยนะครับ หลายจังหวัดยังมีอยู่ถึงทุกวันนี้ที่ปีหนึ่งน้ำท่วม ปีละหลายเดือน แล้วเหตุผลที่น้ำท่วมก็ง่ายๆครับ เพราะประตูน้ำไม่เปิดกลัวน้ำท่วมกรุงเทพชั้นใน แล้วคนที่อยู่ในปริมณฑลก็ต้องแบกรับน้ำมีชีวิตอยู่น้ำในในหนึ่งปีที่มีน้ำท่วมขังปีละหนึ่งเดือนสองเดือน แล้วคุณบอกว่าเขาจน เหตุผลที่เขาจนก็ง่ายๆเพราะว่าเวลาในการทำมาหากินชีวิตในปีหนึ่งเขาหายไปสองเดือนแล้วคุณก็ไปบอกว่าเขาจน นี่ก็คือข้อเท็จจริงอันน่าโหดร้ายในสังคมไทย ว่าการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนี้ไม่เคยเห็นหัวคนจนเลยที่ผ่านมา แล้วที่น่าซ้ำร้ายไปกว่านั้นที่น่าเจ็บปวดไปมากกว่านั้นทุกท่านครับ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มทุนผูกขาดในประเทศไทย ที่ปิดโอกาสให้คนเล็กคนน้อย จะค้าขายอะไรได้บ้างจะทำธุรกิจของตัวเองได้บ้าง มักเป็นกลุ่มทุนเดียว ที่สนับสนุนการทำรัฐประหารในประเทศไทย